สบายดีพี่น้อง สบายดีตอน สิบโมงกว่าพี่น้องเอ้ย ตอนสายๆแล้วใกล้สิเที่ยงแล้วล่ะ ฮอดเที่ยงนาเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องมาแต่หาหน่อไม้ก็เลยสิพากันมาแกะหน่อไม้พี่น้อง แกะหน่อไม้อยู่เที่ยงนานี่แหละ ยามลงทงเป็นไดพี่น้องเขาก็เริ่มเขียว อีกเดือนตอนอันนี้ก็ มันก็สิบ่เห็นคะนาอะไรเลยพี่น้อง สิท่วม เดี๋ยวมาแกะหน่อไม้นำกันพี่น้องเอ้ย นี่ก็คือหน่อไม้พี่น้อง หามาจากธรรมชาติพี่น้องเอ้ย หามาแต่ห้วยห้วยโมง มีแต่แหนงงามๆ ช่วงนี้สิบ่มีหน่อเลยพี่น้องมีแต่แหนง ปอกหน่อไม้พี่น้อง สอดซ่องห่อขาวแล้วก็สิเป็นอันนี้แหละพี่น้องมันสิออกเป็นแบบ ออกแหนงหลายกว่าเป็น ขึ้นตามกอนคันบ่มีไม้คอกอแม่นบ่ได้กินดอก มันจะขึ้นตามกลางกอเลยพี่น้องเอ้ย แล้วก็สิเป็นป่องยาวนี่มันสิเป็นยาวขนาด มันก็สินุ่มได้หน่อไม้ยามนี่ ทำนี่พอดีถูกเลยเนี่ยพี่น้อง พอดีทุบๆเลยก็แกงเลย มันสิตกดีกว่า ตกเรื่อยๆ
สบายดีพี่น้อง แกงหน่อไม้เด้อพี่น้อง
มันสิมาแกงให้จิหล่อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้จิหล่อก็บ่ทันไปขุดดอกยังอยู่แถวข้างๆเถียงพุ่นแหละยังขวัดควายอยู่ เดี๋ยวสิไปขุด ขุดจิหล่อแถวข้างๆเถียงนี่แหละ
ดีเป็นตะแกรง พอดีถูก
ส่วนหลายเขาจะเฮ็ดหน่อไม้ทงเขาจะสิหายามนี้แหละพี่น้องเพราะว่ามันสิหลายแหน่
ฝนตกมาดูเลยมันก็เลยโปร่ง พอดีแกงพี่น้อง แม่นพี่น้อง ช่วงนี้บ่ได้ซื้อหน่อไม้ก็ได้ เฮ็ดก็ได้มา จากข้างๆสวนพี่น้องเว้ย
สไลด์อยากแมงอะนะ อยากแมงบางกอกับแมง แมงแรงเจาะมัน
หลายคนบอกให้แนะนำมัน หาเห็ดหน่อไม้ ทุงหั้นนะไว้กินยามแลงเพิ่นว่า มันบ่พอสิได้ ได้อยู่กับอืมบ่หลายปานใดหั้นนะ หน่อไม้ทงก็บ่ค่อยได้กินหรอกเห็นบ่ หน่อไม้ดองหน่อไม้หยังนะ มันถ้าบ่อยากแซ่บคือหน่อไม้สด คันหน่อไม้สดผัดแกงแบบ แซ่บยามใดก็
ยำแรงก็ไปซื้อเขา ซื้อหน่อไม้เขาเจ้าที่กับไปหาตำหวยพี่น้อง
ตามก็
แหนงหน่อไม้ แหนงหน่อไม้ไผบ้านนะเด้ พอได้แกงอยู่ แต่พอฮอดยามแรงอีหลีพี่น้องยามแรงๆนะหมูมีแล้วบัด ยอมเลย <coughs> ต้องได้ซื้อเขา
แต่ก็พังเบิ่งปีนี้เนาะ ปลูกไว้อยู่ มันสิส่ำใด อาจจะซื้อเขาบ่หลายแล้วก็หน่อไม้ตัวเองแทนเลย แกผู้เดียวคือว่าซ่า แกสองคนมันคือว่าไวเขาเดียวเขาเดียว พอดีแกง ได้ทั้ง เปื่อนก่อนพี่น้อง สิไปเจาะนี่ เดี๋ยวสิลองกินเบิ่ง มันกินสดๆได้บ่นี่
ต้มมันซะก่อน
ฮะ
ต้มมันซะก่อนครับถ้ามันอ่อนก็กินได้ลอกแล้วก็ยำโลด
มันคันคออยู่
บ่คั้นนะมันอันนี้บ่คั้น
อืม เรากินได้เอาซะ
<coughs>
ลองมันก่อน เด้อ มันคือมันหน้าบ่ อุ้ย ไพ่ก็ยังบ่มาอยู่พี่น้องเอ้ย
ไฟฟ้าก็ดับพี่น้องพอจะได้เบิ่งทีวีน้อยเดียวไฟมาค่อยๆ ปั่นน้ำก็บ่ได้
ได้น้ำเอากับบ่ได้ อันนี้กินหรือบ่
ก็ลอกให้ว่า
อืม รสชาติมัน จะมันออกอะไร ปกติเนี่ยต้องต้มบ่หรืออะไร
ต้ม
ต้มกินคือมันเพียนเท่านี้
ต้มกินคือกันแต่ว่ามันจะบอกมันเพี้ยนนะจะเอาไป
นี่คือมันแก้วนี่ได้พี่น้องเอ้ยรสชาติของมัน นี่คือมันเข้าอะนะ
คันอยู่บ่ บ่คันนะมัน แต่ออกมันๆคล้ายๆคือมันเผาคือเสียงไปนั่นแหละ
แม่น ชิมบ่
อืม
เดี๋ยวจะลองกินดู ไม่เคยกินฮะ นี่ อืม หวานหวาน อันนี้ประมาณน้ำ
บ่เคยบ่บ่เคยรู้ติ
อืมไม่เคยกินจักเทื่อ
<coughs>
อืม แซ่บ
มันก็บ่ค่อยเห็นดอก ดำดี
น้ำนี้ที่เราเห็นนี่
มันบ่ค่อยมีปานใด มันก็เป็นบางบางป่าที่มันมีหลายก็หลายแต่ว่าแถวเขตเฮามันบ่ค่อยมีดอก มีเครือเดียวอยู่ในหัวนี่แหละ
อืม
อันเราเลาะหามันก็สิเห็นอยู่ดอกแต่ว่าเห็นเครือเดียว เจ้าว่าเครือกอย
อืมคือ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 ก้อย อืม
<coughs> ออกหวาน
อืม แก่
ๆมันแก่แล้วกินได้แต่ตัวนอน
แต่คือเขากินน้ำเลยนะ
มันน้ำยำมันก็เป็นน้ำแตกออก
อืม บ่เคยกินก็ได้กิน ตกกินกับปนจิรอกระแสแต่สมัย
สิกินคักๆโลดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ อืม
สดคักๆแล้วเนาะ อยากกิน
ส่ำนี้นะทุบเลยครับ
อยากกินมันหลายมื้อแล้ว
เราก็จะไปกลจิหล่อพี่น้องเอ้ยแกงหน่อไม้นี่ก็จะไปกลจิหล่อแค่นี้แหละพอได้ใส่
แม่น
สักสิบ โต จะมีสีสันแล้วก็แซ่บขึ้นมาอีกพี่น้อง
มันได้ความนัว
<coughs> ใครที่กินฮอดน้องเนยก็จะพาเอาไปน้องเอ้ย เดี๋ยวนางก็มา
ตอนค่ำๆก็ได้
<coughs>
ได้ก็เห็นแล้ว
เดี๋ยวนางก็มาแหละ หลายคนอยากเห็นน้องอีกอะพังเมืองวันที่เศร้า เศร้าสองเศร้าสาม เขาไปหานาง ไปซื้อ ไปพานางไปซื้อเครื่องอันสุดเขาห้องเฮียนในในพี่น้อง
แม่น
สุดนักเรียน แต่เก่าแต่ว่านางกับ บ่เห็นบ่เห็นเฮิงเลยจัก จักใหญ่จักน้อย
<laughs>
เป็นอะไร
จักตุ๋ยหรือจอย จักมีเขากินหรือเปล่าละ มีอยู่ที่บอกไม่ได้
จังว่าเขาก็ พัฒมานี่ก็บ่ค่อยมีเวลานะ ฝนก็ตกเอาตกเอาไปใส่ก็บ่ได้
ลำบากแฮงทาง พอดีถูกน้อยๆน้อยๆนี่แก
เดี๋ยวก็ฮอดยามห่อข้าวเด้อ
จักมือ
บ่ฮอดสิบประมาณเจ็ดมื้อแปดมื้อ
อืมมันอาทิตย์สิมาหรือเปล่า
อืม
วันอาทิตย์สิมานี่ อาทิตย์หน้าพุ
เรื่องนี้แหละ
เอาเขาอะไร เออ อยากแม่งเนาะมีอยากมี คนมากินนะ
น้องเนยน่ะมักกินเกอร์
ผ่านมาให้บ่
นางมา
เจ๊อีกสองสามอันก็พอละ
หือ
สิพอละแกงไปไว้ต้มกินกับป่นจิโร่ จุมันใหญ่นะ แกงแต่แหนงมัน บอกมันหลายหลายแล้วว่ากินกับป่น พอดีสมมือหนึ่ง ก็เลาะไปทางลุมกับสิมีอยู่
เอามาบ่ไหวมันหน่อไม้
นักก็หิวมากสนิทก็เกือบมาหอดเทียง ที่กระสอบไปเอารถ เห็นอันมีบอลหนึ่งอันน้ำใหม่ได้ลายนะคือบ้านตันสูง เคยไปหาเธอหนึ่ง
นี่หน่อไม้กระสะ
บูน้ำใหม่อันนี้แหละ
หน่อไม้อันไผ่ไผ่ปลาใหญ่นะ
อืมแต่อันนี้ใหญ่ป้าดไปหาวัง หาปีขึ้นหลังนะ ไปกับมือ ไปกับเขาลิน
แถวเขตเซ่มันใหญ่เบิดแหละ
เป็นเซ่เลยเป็นเซ่หน่อย เขาจะว่ามีบักฮอยมีปูมีปลากินตลอดเลย
สำต้นเสานี่ก็มีหน่อไม้ นี่ ไปอันบ้านดอนยานงบ้านนั้น เสียวจี
หากบ้านต้นซุ้มมาขี่รถไปก็ได้ บริไกล อะไร
นั่นก็ขี่รถไปด้วยความเซ่อยู่ซะ
บ่บริกวมยังไง
บ้านตาลสูงไปทางแก่งกอกอยู่
ขึ้นทางไหนแม่นบ่
ไปกับความครัวเซ่
อืมควรหัวเลยละ
ไปทางตะแล้ว
ขึ้นไปทางบ้าน
พาบ้านพาแก่งกอกไปเลยก็ไปขอเขาครัวเซ่
อืม
แล้วก็ขี่ตะเดินตะเลินไปเรื่อยๆตะเดินเป็นทางดีแล้ว รู้จักแล้วนะแถวนั้น ทางไปบึงปะพาผมทางน้องแดงผมแหละ
แม่นบ่
ทำไมมันสิอึดดิ ยามนี่เขาก็เดียวก็เอามาบ่จักได้แล้วได้สามสี่อันก็โอ้ย
อืม
สาม
เขาเจ้าก็หาได้พี่น้องเอ้ยเขาเจ้าแบบ หามาขายคือกัน หัก ก็หน่อไม้เขาหลาย ช่วงก็ไปมันบ้าจ้ะหน่อไม้เอามาจน ใส่รถไถมา
ขี่รถไถไปซะบ่
ขี่รถไถไปมีเธอหนึ่งขี่รถไถไป บ่ บ่ได้ขี่เอารถไถนะไปเอารถไถอยู่พุ่นเลย
ขี่รถไถเขาเขาไป แล้วก็
ย่างลงทงเนี่ย
เคยไป บ้านเดียวนายนงขี่รถไถไปเต็มรถไถ ขี่โอ้ รถไถเขาบ่ได้แบกหาบจนเหงานะ น้ำไม้น่ะไปเห็นน่ะ นอน้อยๆเขาเจ้าบ่เอาดอกสำแคนแต่มันนี่บ่เอาได้เอาแต่ตำขาพี่
ปลา
บาดนี้นอมันได้ใส่นอมันก็สำซองกับปั้นนี่บาดโอ้ย
ตุปุกปิกปิกอยู่เนาะ
ไม้
คักแล้ว
ไม้ไผ่เป็นพืชที่ทนน้ำพี่น้องน้ำท่วมมันก็บ่ตายได้
อืม
แล้วก็ปลาเขาเจ้าน่ะโอ้ยบ่ได้อึดบ่ได้อยาก
ปลาซิว
ปลาอัน แซวๆอยู่มันเป็นบึงเป็นหยังแต่วันยามนี้มาแล้วน้ำมันอยากถ่วม เขตพู้นแหละ เมืองชน เมืองชลบุรี ไปทางสองคอนผ่านสองคอนไปเลยก็ เขาไปใจกลางมันสองคอนเลยก็ เลี้ยวซ้ายขึ้นไปเรื่อยๆ
มีเห็ดเพาะเห็ดปวกใส่น้ำมือป้าสุดยอด
<coughs> โอเคพี่น้องลาแล้วขอบคุณที่เข้ามารับชมพี่น้องเอ้ย ว้าวคุยกัน อยู่เถียงนา
ไปกับพี่เป็นทาน ไปขายมากแล้ว ถ้ามันหอยมันเอาเห็ดปวกก็สิออกคือฝนตกหลายปานนี้
คนก็ ตกตกดุแต่ว่า
สบายดีเด้อพี่น้องลาแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง ไปแล้วเด้อ